ขอขอบคุณ True ห้า จี ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
สรยุทธ สุทัศนะจินดาโพสต์อาลัยพี่ยงผู้คุมเรือนจำ
หยาดทิพย์ ราชปาลตื่นเต้นเผยภาพอัลตราซาวด์ลูกในท้อง
อแมนดา ออฟดัมตอบคำถามชิงมงกุฎ Miss Universe สองพันยี่สิบ
ถ้าให้เลือก จะเลือกล็อกดาวน์ประเทศเพื่อรับมือโควิด สิบเก้า แม้จะทำให้เศรษฐกิจมีปัญหา หรือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Good Morning Inside นะคะ เช้านี้อยู่กับจีน่าและน้องนิวค่ะ
ใช่แล้วนะคะะมาเริ่มต้นกันด้วยข่าวที่พี่ยุทธนะคะหรือว่าคุณสรยุทธเนี่ยได้มีการโพสต์ Instagram นะคะกับเรื่องราวของการโพสต์ไว้อาลัยพี่ยงซึ่งเป็นผู้คุมเรือนจำค่ะ เป็นความผูกพันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะสำหรับผู้ประกาศข่าวคนดังสรยุทธ สุทัศนะจินดากับพี่ยงที่เจ้าตัวได้เผยเรื่องราวไว้ว่าเมื่อครั้งที่ตนอยู่ในเรือนจำโดยบอกว่าพี่ยงเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครบุคคลนี้คอยตบไหล่ให้กำลังใจในยามลำบาก โดยคุณสรยุทธเองก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี บอกว่าพี่ยงจากไปแล้วและภาพของตนเองเนี่ยก็เดินทางไปส่งเป็นครั้งสุดท้ายและให้กำลังใจครอบครัวของพี่ยงนอกจากนี้ยังได้ถ่ายทอดเรื่องราวบันทึกไว้เป็นความทรงจำมีข้อความระบุไว้ว่ามาร่วมอาลัยพี่ยงพยงแซ่ลิ่มเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครที่เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาแสดงความเสียใจกับคุณแม่และครอบครัวพี่ยงที่ยังทำใจไม่ได้กับการจากไปอย่างกระทันหันในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ขอบคุณน้ำใจของพี่ยงทั้งในฐานะรุ่นพี่อำนวยศิลป์และในฐานะผู้คุมในเรือนจำที่คอยตบไหล่ให้กำลังใจในยามลำบากที่สุดครับ พร้อมกับปิดท้ายข้อความว่าส่วนเรื่องที่ครอบครัวพี่ยงเล่าให้ฟังอย่างที่บอกไปก่อนหน้าเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายและไม่ให้เกิดความวิตกกังวลไว้รอข้อมูลโดยตรงจากครอบครัวพี่ยงนะครับ เข้าใจในความผูกพันนะคะบางทีเนี่ยเราเข้าไปในสถานที่ที่เราไม่เคยอยู่
อืม
แล้วต้องการกำลังใจ
ใช่
นะคะ
ถูกต้องนะคะ เราขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปครั้งนี้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
อ่ะ มาดูเรื่องราวเบาๆกันบ้างดีกว่านะคะ ไปแสดงความยินดีกับคุณแม่มือใหม่กันพี่หยาดทิพย์ ราชปาลนะคะ เมื่อเจ้าตัวนั้นได้มีการเผยภาพอัลตราซาวด์นะคะ ก็คือเป็นลูกในท้องของเธอนี่แหละ หลายคนก็เข้าไปเดากันมากมายเลยนะคะ ว่าจะเป็นเบบีหญิงหรือชายค่ะ อัปเดตพัฒนาการของลูกในท้องให้แฟนคลับได้ชื่นใจกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงหยาดหยาดทิพย์ราชปาลค่ะนางเอกสาวชื่อดังโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโมเมนต์ล่าสุดนะคะที่เจ้าตัวได้นำมาแชร์ลงบน Instagram แอทหยาดทิพย์ค่ะหลังได้มีโอกาสเดินทางไปพบกับคุณหมอเพื่อทำการตรวจเช็คสุขภาพทั้งของตัวเองและลูกนะคะก่อนที่จะนำเอาคลิปวิดีโออัลตราซาวด์มาโพสให้แฟนๆได้เห็นถึงความน่ารักน่าชังแบบเต็มๆตาเป็นครั้งแรกพร้อมกับแนบแคปชั่นชวนลุ้นนะคะว่า boy or girl รู้แล้วแต่อยากให้ลุ้นซึ่งงานนี้นะคะไม่เพียงแต่จะมีแฟนๆเข้ามาร่วมทายเพศของว่าที่ซุปตาตัวน้อยกันอย่างคึกคักจนแทบจะล้น Instagram เท่านั้นแต่หลายคนนะคะก็ยังอดที่จะชมไม่ได้ด้วยว่าลูกแม่หยาดนั้นโอ้โหจมูกโด่งชัดเจนมากๆเลยล่ะค่ะ ก็มีดาราเข้าไปคอมเมนต์กันมากมายนะคะหนึ่งในนั้นก็เป็นเพื่อนสนิทของเธอนะคะคุณมินนัทวรานั่นเองก็บอกว่าอยากได้หลานสาวนะคะส่วนคุณนัทเทพหัสดินก็บอกว่าผู้ชายแน่นอนอ่าพี่หยาดก็บอกเอ๊ะจะใช่ไหมนะเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะคะ
อ่า ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่านวัตกรรมสมัยนี้ทำให้เห็นหน้าชัดมากตั้งแต่ยังอยู่ในท้องอะเนาะ
ฮอต ค่ะ
นะคะเดี๋ยวรอลุ้นก่อนตอนคลอดอีกทีก็แล้วกันนะคะมากันที่บ้านนี้ดีกว่าค่ะบ้านเปียกลิ่นนะคะหรือว่าบ้านคุณแก้มวิชญาณีล่าสุดก็ช่วยคุณแม่ทำอาหารบริจาคกับโรงพยาบาลค่ะ นักร้องสาวแก้มวิชญาณีขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ทำอาหารส่งโรงพยาบาลต่างๆค่ะซึ่งมีคุณแม่ยาดาโชว์ฝีมือทำอาหารด้วยตนเองโดยแก้มเป็นลูกมือนะคะช่วยอีกแรงหนึ่งซึ่งสาวแก้มได้โพสต์ผ่าน Instagram ส่วนตัวค่ะว่าเป็นอีกวันที่พวกเราแล้วก็แท็กไปที่ร้านนะคะครัวแม่ลูกทำอาหารส่งกำลังใจให้ทางโรงพยาบาลค่ะพี่ๆน้องๆบุคลากรทางการแพทย์ชมว่าอาหารอร่อยพวกเราดีใจมากๆเลยค่ะคุณแม่ยาดาแฮปปี้ลูกมือวิชญาณีก็ดีใจขอเป็นอีกกำลังใจให้กับทุกคนนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรขอให้ผ่านพ้นไปได้ค่ะขอบคุณลูกค้าครัวแม่ลูกที่ร่วมสมทบทุนด้วยค่ะ น่าชื่นชมมากๆนะคะได้ทานอาหารอิ่มท้องก็มีแรงไปสู้กันต่อเนาะ
อืมใช่แล้วนะคะในยามวิกฤตแบบนี้เราก็จะได้เห็นน้ำใจของคนไทยที่หลั่งไหลกันมาอย่างไม่หยุดหย่อนเลยนะคะอ่ะมาต่อกันที่เรื่องราวดีๆกันบ้างนะคะมาดูสามคู่คุณก้อยคุณตูนนะคะคุณโย่งคุณก้อยแล้วก็คุณหยาดทิพย์นี่แหละที่เขาได้มีการปล่อยภาพเด็กๆออกมานะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าแต่ละคู่นั้นเขาจะได้ลูกเพศไหนค่ะ
ค่ะ
มาเริ่มมาที่คู่แรกเลยนะคะให้คุกกี้ทำนายกันค่ะสำหรับคู่รักของนักร้องชื่อดังนะคะคุณตูน บอดี้สแลมและสาวก้อยรัชวินหลังจากประกาศข่าวดีนะคะมีเบบีตัวน้อยก้าวเข้าสู่เดือนที่สี่ท้องเนี่ยก็เริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ ด้านชาวเน็ตเองนะคะก็แห่แสดงความยินดีแล้วก็ร่วมทายเพศหลานนะคะว่าจะหญิงหรือชายดีแต่เริ่มสนุกขึ้นนะคะเมื่อคุณแม่ก้อยนั้นบอกกติกาการทายเพศของลูกค่ะบอกว่าเพื่อเป็นเงินขวัญถุงให้กับลูกนะคะประมาณว่าหากลูกคนแรกออกมาเป็นลูกสาวพี่ตูนเนี่ยต้องจ่ายเงินขวัญถุงให้กับลูกเป็นเงินหนึ่งล้านบาทส่วนถ้าออกมาเป็นผู้ชายคุณก้อยเนี่ยก็จะเป็นคนจ่ายเงินขวัญถุงหนึ่งล้านบาทให้กับลูกเองค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะคุณพ่อ ตอนพี่ตูนอยากได้ผู้ชายหรือผู้หญิง
ก็เอาให้แข็งแรง เพศได้หมด เหมือนถ่ายสติกเกอร์เลย
วัยรุ่นยุคเก้าสิบมันต้องมีสติกเกอร์หนึ่งล้าน
โอ้โห
กล้าเปล่า กล้าเปล่า
ใช่
เรามาเสี่ยงทายกันเรามาลุ้นกัน ถ้าเป็นผู้ชายก็ก็จะเป็นคนจ่ายเงินขวัญถุงนี้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงพี่ตูนก็ต้องเป็นคนจ่าย
อ๋อ อ๋อเหรอโอเคโอเค
แฟร์
ได้ยินเสียงหัวใจลูกครั้งแรกทำเอาว่าที่คุณพ่ออย่างคุณโย่งอาร์มแชร์แล้วก็ว่าที่คุณแม่อย่างคุณก้อย วลัยลักษณ์ happy เลยทีเดียวค่ะหลังจากทั้งคู่รอคอย baby มานานถึงเก้าปีด้วยกันถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเลยทีเดียวล่าสุดนะคะคุณโย่งเองก็ได้โพสต์คลิป moment น่ารักในขณะที่กำลังอัลตราซาวด์ดู baby ในท้องค่ะซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความประมาณว่าตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยคิดว่าการได้ยินเสียงหัวใจเต้นของใครคนหนึ่งจะทำให้เราตกหลุมรักเขาได้แบบโงหัวไม่ขึ้นขนาดนี้พร้อมกับติดแฮชแท็กตัวเล็กของพ่อโย่งน้อยก้อยจูเนียร์อีกด้วยละค่ะ นอกจากนี้ยังมีคุณพ่อณัฐเทพหัสดินมาคอมเมนต์ในฐานะที่เป็นคุณพ่อนะคะว่าคลอดออกมาจะยิ่งกว่านี้อีกครับพี่โย่งงานนี้นะคะทำเอาเหล่าแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ค่ะ
อืมซึ่งในคลิปนะคะคุณหมอก็บอกว่าน่าจะเป็นเพศหญิง
เดี๋ยวรอชม ค่ะ
ส่วนคุณตูนเนี่ยเห็นว่าอยากได้ลูกชายนะคะทีนั้นก็เลยไปถามคุณแม่ไงว่าเอ๊ะมาม่าตอนที่ท้องเนี่ยมีความรู้สึกยังไงเพราะเห็นดาราเขาท้องกันแล้วเขาตื่นเต้นกันเหลือเกินแม่บอกอ่ะคนแรกคนสองก็ตื่นเต้นคนสามอุ้ยทำไมท้องอีกแล้ว
อืม ค่ะ
คนสี่อ้าวมาอีกแล้วเหรอ ไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวนะคะ
แสดงว่าคุณแม่ก็อาจจะรู้สึกเริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกัน
เออเริ่มเหนื่อยเริ่มคลอดจนเหนื่อยอะไรประมาณนั้นแต่ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามคู่เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะ มากันที่คุณบีม ศรัณยูอีกหนึ่งคนที่โดนมิจฉาชีพแฮ็กไลน์เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะแล้วก็เอาไปยืมเงินคนอื่นนะคะงานนี้เนี่ยมีผู้เสียหายก็คือห้าคนด้วยกันรายละ
อืม
เก้าพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ สำหรับนักแสดงหนุ่มบีม ศรัณยูได้ออกมาโพสต์เตือนภัยผ่าน Instagram ส่วนตัวนะคะว่า ไลน์ และ Facebook ของตนเองเนี่ยถูกมิจฉาชีพแฮ็กไปใช้ทักขอยืมเงินเพื่อนๆทำให้มีผู้เสียหายเกิดขึ้นซึ่งมีคนรู้จักโอนไปหลายคนเลยค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวได้เดินทางมาแจ้งความนะคะที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พร้อมกับเผยว่ามีผู้เสียหาย ห้า รายด้วยกัน รายละ เก้าพัน บาท แจ้งความไปในเรื่องของการโดนสวมรอย แล้วก็ทำให้เสียชื่อเสียง คิดว่าโดนมาจากอีเมลเก่าที่ไม่ได้ใช้มาเป็น สิบ ปีแล้ว ซึ่งอีเมลนี้ผูกกับ Facebook ไว้ค่ะ เพิ่งรู้ตัวเมื่อวานมีคนโทรมาเยอะมากๆ เพื่อนโทรมาถามว่ากำลังมีใครให้โอนเงินหรือเปล่า ก็บอกว่าไม่มีความไม่มีค่ะ ความรู้สึกแรกเนี่ยตกใจมากๆ ก็เลยรีบประกาศให้ทราบก่อน เดี๋ยวคนเนี่ยโดนไปเยอะ ยอดเงินที่โดนทั้งหมดเบื้องต้น ห้าหมื่น บาท ยังไม่มีใครมาแจ้งเพิ่มเติม มีคนโดนทักไปเยอะมากๆ แน่นอนว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ด้านนักแสดงสุดฮอตไบรท์วชิรวิทย์นะคะได้ถูกปลอม account ใน TikTok โดยทาง Instagram บ้านแฟนคลับค่ะได้มีการนำภาพ Account TikTok นะคะที่ชื่อว่า Bright วี ซี มาโพสต์พร้อมแจ้งว่าหนุ่มไบรท์นั้นไม่มี Account ในแอปพลิเคชันดังกล่าวรวมถึง Bright Official Fan Club นะคะก็ไม่มีใน TikTok เช่นเดียวกันซึ่งอาจมีบาง Account นะคะทำให้เกิดความสับสนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นของไบรท์นะคะหรือว่าเป็นของทางบ้านปัจจุบันเนี่ยช่องทางการติดตามทางโซเชียลมีเดียของน้องไบรท์นะคะมีเพียง Instagram แล้วก็ Twitter เท่านั้นค่ะทั้งนี้นะคะทางบ้านแฟนคลับยังได้มีการโพสต์ชี้แจงผ่านทาง Twitter อีกครั้งนะคะว่าไบรท์วชิรวิทย์ไม่ได้เล่น Facebook แล้วปัจจุบันมีเพียงแฟนเพจนะคะที่เป็นของบ้านเท่านั้นค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ